ใกล้เธอ
อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ
ต่อไป อย่าขยับสิอย่าขยับสิ จียอนจียอนต้องให้ตามศิลปิน
อยาก
อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ
โอ้
อ่าอ่ะอย่า
ขยับขยับ
ต่อไปใครครับ
คนที่สองค่ะ
พอรู้จักก็อยากจะทักทาย
พอรู้จัก
พอรู้จักก็อยาก
พอรู้จักก็อยากจะทักทาย
พอรู้จักก็อยากจะทักทาย
อยากจะทักทา ย
คนต่อไปคนต่อไปใครครับ
อยากจะบอกเธอให้ได้
อยากจะบอกเธอให้ได้
อ๋อ
อยากจะบอกเธอให้ได้
ได้
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่ง
อยากจะบอกเธอให้ได้
อยากจะบอกเธอให้ได้อ่ะ อีกคนหนึ่งคนต่อไปใครครับ คนต่อไปใครครับ คนต่อไปใครครับ
예, 다음 분 준비해 주세요.
ก็ยังไม่รู้ว่าต้องคิดเช่นไร
ก็ยังไม่รู้ว่าต้องคิดเช่นไร ภาษาไทยยองเคนี่ไม่ธรรมดา
ภาษาไทยได้เลย
태국 발음이 너무 완벽하시다고 합니다.
อ๋อ
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด
네, 다음 분 부탁드리겠습니다.
เอ่อ จะบอกจะบอกว่ารักให้เธอได้ยิน
จะบอกว่ารักให้เธอได้ยิน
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 อ่า
ชัดเจนนะคะ
คนสุดท้ายหรือยัง
네, 마지막 분이신가요?
ใครเหลือใครครับ
본
ได้ยินไหมว่ารักเธอ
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 ได้ยินแล้วนะคะเอาล่ะ ตอนนี้
คุ้นไหมครับ